ที่สวยๆ ยี่สิบไร่ ใครอยากได้ไปปลูกอะไรไหม แปลงนี้ติดถนนนะครับ ลาดยางตรงนี้เลย มีแหล่งน้ำ แปลงนี้ปลูกต้นไม้ไว้ เต็มแปลงนะครับ อาจจะตายบ้าง แต่ส่วนใหญ่รอดครับ แล้วก็ปลูกไม้ไผ่ครับ ปลูกไผ่บงหวาน ประมาณห้าไร่ครับ สามารถ เอาไปดูแลต่อได้เลยครับ สวยๆเลยครับ กำลังโตครับ รอดหน้าแล้งแน่นอนครับ ลงทุนปลูก ไผ่บงหวานไปแล้วหลายบาทนะครับ ต้นหนึ่งตกสองร้อยครับ ประมาณห้าไร่ครับที่ปลูกไปแล้ว ตรงนี้เลยกำลังโตครับ วันนี้อยู่ใกล้ๆเขาหน่อนครสวรรค์ ใกล้ๆเขาหน่อประมาณสิบห้ากิโลครับ